อะ
เขาเป็นมวยเปล่า
มึงเอาป่ะเจดีเซลอ่ะ
ให้ผมแบกห้าโล
เออไหวป่ะ
คู่ต่อไปเชิญเลยครับผม
พี่พี่แซมพี่แซม พี่แซม ขอแบกได้ไหม ขอแบกเกียร์ดีเซลได้ป่ะ มวยไทย โอ้ย มัด เอ้ย เอ้ย เอ้ยไปไปมาเตะขา เอ้ย เอ้ย โอ้ย พอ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  โอ้ย
ไปแล้วครับ
ไอ้เหี้ย
มีมีคนเขาอยากเจอ วันนี้คืนนี้เลยอ่ะได้ไหมครับ ไม่ไหวแล้วเหรอโอเคงั้นครั้งหน้านะครับครั้งหน้านะโอเคนะโอเค
เอาเปล่า
ใครอะพี่
ฮะ
เขาเป็นมวยเปล่า
มึงเอาป่ะเจดีเซลอ่ะ
เตะเขาไม่ไหวแล้ว
ให้ผมแบกห้าโล
เออไหวป่ะ
คู่ต่อไปเชิญเลยครับผม
พี่พี่แซมพี่แซม พี่แซม ขอแบกได้ไหม ขอแบกเกียร์ดีเซลได้ป่ะ มวยไทย
เดี๋ยวรอ
นี่ครับเดี๋ยวอ่วมลงมวยไทย
เอาให้ดูเดือด
อันนี้ ลำนี้แบกนะครับผมแบกห้าโล เฮ้ยทุกคน ตาต้า ได้คู่แล้ว นี่แบกห้าโล มวยไทย นี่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  ก็ คนของเขาเตะไฟนั่นแหละ มวยไทยด้วยถ้าสากลไม่ห่วงหรอกไอ้สัตว์
ผู้ชมเขาเกียร์ดีเซล
นี่อ่วมอ่วมชกมวยไทยดูกันแบกน้ำหนักเลยครับสิบอ่าห้าโล แบกน้ำหนักไปเลยครับห้ากิโลอะไรนะ
พี่พี่คนนี้ก็นักนักมวยครับ
มามวยนะโอเค
ชิว
เดี๋ยวพอแล้วพอแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
ขยี้กันในกล้อง
Fight Thailand แมนดิกซีซั่นที่ห้า อี พี ที่สองเอื้อเฟื้อสถานที่โดยตลาดชัยทิศเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกับสู้ทางด้านขวามือชื่ออะไร เกียร์ดีเซลเราเคยต่อยอาชีพมาหรือเปล่า เคยต่อยต่อยมากี่ไฟต์ หกสิบเจ็ดสิบไฟต์นะครับสำหรับเกียร์ดีเซลขอเสียงด้วยครับ
เฮ้ยเสียงมีให้เราด้วย
ซ้ายมือชื่ออะไรครับ บอกมาจากทีมอะไร Mister Fight นะดีกรีเราเป็นไงบ้างอธิบายดิ
โอ้
สากลได้เหรียญทองเลยนะ แชมป์ประเทศไทยครับ โอเค คู่นี้เป็นคู่ที่น่าจับตามองมากเลย สากลกับมวยไทย ไม่รู้จักกันมาก่อนใช่ไหม เคยเจอหน้ากันมาปะปาย
ฝีมือฝีมือ
การมวย ในกติกามวยไทยหนึ่งยกสามนาทีไม่โจมตีท้ายทอยไม่โจมตีอวัยวะเพศ
ไม่ใช่แต่ ถ่ายถ่ายไม่ถึง
มีน้ำใจเป็นนักกีฬาตลอดการต่อสู้นะครับเชื่อฟังกรรมการพร้อมนะพร้อมนะครับ
ได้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  ฝีมือฝีมือ ทำฝีมือเท่มือ โอ้ย เดินต่อยหมัดเดินต่อยหมัดอ่วมบังแข้งให้ดี บังแข้งให้ดีเดินต่อยหมัด เดินต่อยหมัดเดินต่อยหมัดบังแข้งอ่วม บังแข้งต่อยหมัดบังแข้งต่อยหมัด เฮ้ย เฮ้ยหนึ่งล้ม บางเทียกูถ่ายก็ถ่ายคลิปอยู่ไอ้สัตว์ เอ้ย เอ้ย เตะซ้ายต่อยซ้ายมาชุด เออ เอ้ย เออ เอ้ย เฮ้ย ต่อยมาต่อยต่อยมาเตะขาต่อยมาเตะขา ต่อยมาเตะขา ต่อยมาเตะขาอ้วม เตะขาต่อยหมัด เออ
หนึ่งนาทีสุดท้าย หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วนะผ่านไป
ต่อยมาเตะขา เอ้ย ลุกไวลุกไวลุกไวเร็ว สายยาว มาชุดมาชุดมาชุด มาชุดมาชุด
สามสิบวิสุดท้าย บวกเลยบวกเลย
ออกมาช่วยเยอะมาช่วยเยอะอ่วม
สิบวิสุดท้ายครับพี่ใส่ให้หมดครับ ห้า สี่
เอ้ย
สาม สอง
หมดเวลาโอ้ย
หนึ่ง กันไม่ลงนะครับคู่นี้กันไม่ลง
มันมามันมา
ดำเนินกับเหรียญทอง กีฬาแห่งประเทศไทยโอเคดูแลกันครับสุดยอดไม่มีอะไรจะพูดโอเคตบมือหน่อยครับ
พอได้อยู่พอได้อยู่มวยไทย ดูสิดูสิ ไอ้อ้วมไอ้อ้วมเป็นไงบ้างมวยไทยต่อยสากลมาตลอดนะครับผมโอเควันนี้อ่วมโชว์มวยไทยให้ดูแล้วต่อยหลายๆสไตล์นะครับผมติดตามต่อไปอาจจะเป็น เอ็ม เอ ก็ได้นะครับผม